ยไงแต่สร้างวีรกรรมอะไรวะ เล่าให้ฟังดิ
เออ ผมทำอะไรแล้วครับ
ฮะ
ผมทำอะไรไว้แล้วครับ
เออไปทำอะไรไว้คิดว่า
ถ้าเรื่องไม่สวดมนต์หรือเปล่า
เรารู้ได้ไงว่าครูจะพูดเรื่องนี้
เพราะเห็นจันแจ็คบอกว่าจะไปคุยกับผู้ใหญ่ครับ
อ๋อ แล้วเล่าให้ฟังนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็
เอาแบบเล่าจริงๆอ่ะ
ครับเมื่อวานผมก็กลับหอไปครับ แล้วก็ไปนั่งรอกิจกรรมที่หอครับ แล้วพอเขาสวดมนต์เสร็จปุ๊บ จบไปรอบหนึ่งครับยังไม่แผ่เมตตาแต่ว่าผมไม่ได้นั่งสวดมนต์นะครับผมไม่ได้พนมมือด้วย เขาก็บอกว่าเฮ้ยสวดใหม่พี่มึงสองคนยังไม่สวด แล้วผมก็เลยพูดไปว่าผมไม่ได้นับถือศาสนา เขาถามว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่นับถือศาสนาเนี่ยในบัตรประชาชนก็ต้องเป็นแดดไม่ได้เขียนคำว่าพุทธ ผมบอกว่าผมก็นึกว่าผมมีสิทธิ์ในการนับถือศาสนาซะอีก
อืม
อะไรเงี้ยเขาบอกว่า แบบครูผิดเองแหละอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปคุยกับผู้ใหญ่ดูนะ ประมาณเนี้ยครับ
อืมแล้วเราคิดว่าไง
ผมก็ไม่ได้นับถือจริงๆครับผมไม่ได้สวดมนต์มาก็สักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม แล้วทำไมอาจารย์เขาเพิ่งรู้อ่ะ
จริงคืออาจารย์เขาเห็นหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็เพิ่งบอกไปครั้งแรก
เหรอ
ครับทุกคนก็เห็นหมดแล้วครับตอนเช้าเข้าแถวผมก็ไม่ได้สวดมนต์
แล้วที่บ้านรู้ไหม
ดูครับ
ที่บ้านนี่คือใครอ่ะ
ครับแม่ครับ
แล้วพ่อรู้ไหม
พ่อน่าจะยังไม่รู้ครับ
แล้วแม่ว่าไง
แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
แล้วให้เหตุผลแม่ว่าไง
ผมก็บอกว่ามันก็แค่เรื่องสมมุติขึ้นมา สำหรับผมก็ผมไม่ได้นับถือขนาดนั้น
จริงๆแล้วเธอเคยแจ้งอาจารย์เขาไหม
ไม่เคยแจ้งอาจารย์ครับ
โอ้ แล้วถ้าเกิดเขาจะสงสัยเขาผิดไหม
เอาไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้ถามผมนะครับเขาก็บอกว่าพี่มึงสองคนยังไม่สวดให้สวดใหม่
เออจริงๆแล้วถ้าเธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้เป็นแบบนั้นมาสักพักทำไมไม่แจ้งอาจารย์เขา
ผมไม่รู้ว่าต้องแจ้งด้วย
แล้วอาจารย์เขาจะรู้ไหมล่ะ
ครับ
แปลกนะ เป็นคนมีความคิดดีนะ ครูไม่ได้ว่าอะไรนะมันเป็นเรื่องของความเชื่ออะไรพวกนี้ แต่ก็ลองคิดกลับกัน แล้วอาจารย์จำเป็นเขาอาจารย์เขาจำเป็นต้องรู้ป่ะล่ะ แล้วเขาจำเป็นต้องถามเธอก่อนไหม นั่นหมายความว่าเธอก็จะคิดว่าเธอทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากทำ ใช่หรือเปล่า มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
แต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ
ลองคิด ก็ลองคิดลองคิดแล้วก็ลองคิดอ่ะครูก็ชวนเธอคิดอ่ะ ว่าแล้วถ้าเกิดถ้าเธอไม่เคยไปบอกเขาทั้งที่เธอควรจะบอกเขา ทำไมถึงเลือกที่จะไม่บอก มันก็เป็นคำถามว่าแล้วผมต้องบอกเขาเหรอ ผมจำเป็นต้องบอกใครไหมแล้วลองตอบดิว่าแล้วผมจำเป็นต้องบอกใคร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแบบเดินไปแล้วก็บอกเขาว่าผมเลิกนับถือศาสนาแล้วมันก็ดูแปลกๆไหมครับ
อ้าวแล้วแบบที่ทำมันไม่แปลกล่ะ
ผมก็ทำมาไม่เคยมีใครว่าผมนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร
ก็ใช่ไงแล้วถ้าเกิดว่าเขาเราสงสัยแล้วเขาแปลกเหรอที่เขาจะสงสัยในเมื่อก็แค่เธอไปบอกว่าถ้าเกิดผมไม่ได้สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็อย่าว่าผมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้นับถือศาสนาถ้าเธอไปบอกเขาตั้งแต่แรกมันก็คงจบนะ
ก็คือตอนนั้นคือผมไม่ได้สวดมนต์ผมก็นั่งอยู่เฉยๆใช่ไหม แล้วคือเขาก็พูดไปเลยว่าพี่มึงสองคนยังไม่สวดสวดใหม่อย่างเงี้ย
ไม่ก็เราพูดถึงก่อนหน้านี้ไงเราไม่ได้พูดถึงเมื่อวาน
แล้วผมต้องบอกใครบ้างครับ
ไม่แล้วเธอลองคิดแล้วเธอลองตอบกูดิ เธอลองคิด เธอคิดป่ะเธอมีความคิดใช่ไหมล่ะเธอมีความคิดเธอก็ต้องตอบได้ อยู่มาถึงม.6 แล้วอ่ะ มันต้องมีความคิดแล้วส่วนเธอคิดเหมือนชาวบ้านชาวช่องหรือเปล่าครูไม่สนใจหรอกเพราะเดี๋ยวเธอก็จบแล้ว ลองคิดแบบว่านึกถึงคนอื่นบ้างดิ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครนะครับ
หรือว่า แต่เธอก็เป็นตัวอย่างของน้องๆเธอจำไม่ได้เหรอหรือว่าไม่ได้คิดอย่างนั้น
ผมก็อยู่เฉยๆไม่ได้เชิญใคร ผมไม่คิดว่าการนับถือศาสนาของผมมัน
ไม่ใช่สิแต่สิ่งที่เขาจะต้องทำอ่ะ
ไม่ได้
มันเป็นกิจวัตรที่เขาจะต้องทำแต่ว่ามีรุ่นพี่ไม่ทำโดยที่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร มันกลายเป็นว่าเธอนึกถึงแต่ตัวเองไม่ได้นึกถึงคนอื่นเลย มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเหรอจริงๆเหรอ
ครับผมไม่ได้ไปนั่งรบกวนใครเลยโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาเล่นครับผมก็นั่งอยู่เฉยๆของผม
แต่ว่าตอนนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่ามันขาดการสื่อสารไง มันขาดการสื่อสารจริงๆถ้าก็ไปบอกอาจารย์เขาตั้งแต่หนูเริ่มรู้สึก แบบนี้มันก็ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้จะมีสักคนหรือสองคนเขาก็บอกอาจารย์แบบนี้เหมือนกัน ว่าเขาไม่นับถือศาสนา จำได้ไหมใคร
พี่แซมอะครับ
เขาก็มาบอก อันนี้ครูก็พูดเรื่องจริงว่าเขาก็มาบอก แต่ประเด็นคือหนูคือจริงๆแล้วการที่อาจารย์เขาไม่ทักท้วงตั้งแต่แรก เขาก็อาจจะเห็นว่าเธออยู่ม.6 แล้ว จนเขารู้สึกว่ามันบ่อยเกินหรือเยอะเกิน เขาต้องดูแลเด็กเป็นร้อยคน ไม่ได้ดูแลเธอแค่คนเดียวหรือเขาอาจจะไม่เคยดูแลหนู เธอเลยก็ได้ เธอคือหนึ่งในกี่คนที่คนอื่นเขาจะต้องดูแล ในเมื่อถ้าระเบียบว่าแบบนี้และมีใครสักคนหนึ่งทำผิดระเบียบโดยที่ ไม่ได้มีการ แจ้งหรือบอกว่าเพราะอะไร มันก็ไม่แปลกนะที่ครูจะสงสัยเป็นครูครูก็จะสงสัย
ก็สำหรับผมแล้วผมก็คิดว่า ระเบียบโรงเรียนมันไม่ได้ห้ามเรื่องการนับถือนะครับ
ไม่แต่ว่าเขากำลังพูดถึงการเป็นข้อปฏิบัติที่เขาจะต้องมีการสวดมนต์นู่นนี่นั่น
ก็เปิดมาบังคับนักเรียนครับ
ไม่ได้บังคับ แต่เป็นข้อปฏิบัติ
แต่ถ้าผมไม่ไปนั่งสวดมนต์ผมก็
เธอก็ต้องชี้แจงเหตุผลถ้าครูยอมรับได้ก็อนุญาต แต่นี่คือเธอไม่ทำอะไรเลย ในขณะที่คนอื่นเขาก็ทำกัน ไม่นับไอ้พวกที่ไม่สวดเพราะว่า ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ถ้าผมเกิดบอกเหตุผลขึ้นมาแล้วอาจารย์เขาไม่รับฟัง
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาจะไม่รับฟังในขณะที่เธอยังไม่เคยที่จะบอกหรือพยายามที่จะบอกเขา
นี่ขนาดผมพูดไปเมื่อวานนี้เขายังบอกว่าจะมาฟ้องผู้ใหญ่เลย
มันก็ขึ้นอยู่กับท่าทางเธอด้วย จริงๆ ครูเข้าใจอาจารย์เขานะขนาดครูเห็นท่าทางเธอตอนนี้ครูก็ยังเข้าใจอาจารย์เขาเลย ครูก็แค่ต้องใจเย็นแค่นั้นเอง เพราะว่าเดี๋ยวเธอก็จบแล้ว บางทีทำอะไรก็ต้องนึกถึงคนอื่นเขาด้วย แต่ว่าเธอจะจบแล้วครูก็ไม่ได้คิดจะไปสอนอะไรเธอเยอะหรอก ทุกวันนี้ที่เธอทำอยู่ว่าบางทีก็ อาจจะมันเป็นตัวตนเธอเป็นความเชื่อความคิดของเธอเธอก็มีสิทธิ์ ครูไม่ว่าหรอก เพราะถ้าว่าคงว่าไปนานแล้ว ก็รู้อยู่ว่าเธอพยายามที่จะทำอะไรให้มัน ไม่กระทบกับชาวบ้านชาวช่องเขา ที่เรียกมาถามครูว่าอะไรเธอสักคำหรือยัง ก็แค่ชวนเธอคิด โดยคิดให้คิดถึงคนอื่นเขาด้วย บางทีการคิดน่ะ มันคิดได้หลายทางหลายมุมมอง ก็เหมือนกับโอเคถ้าเกิดครูเธออธิบายครูก็เข้าใจ เธอมีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้นแต่ครูก็แค่จะบอกว่าเฮ้ยก็ลองคิดแบบอื่นดูบ้างว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาจะคิดยังไงคนที่เขาคิดแบบหนึ่งแต่เราอยู่ในสังคมของเขาไง นอกจากเธอกลับไปอยู่บ้าน คำว่าข้อปฏิบัติหมายว่าสังคมส่วนใหญ่เขายอมรับที่จะปฏิบัติ ไม่ได้เป็นการบังคับว่าเธอจะต้องมาพนมมือเพื่อไหว้พระเธออยากจะเชื่ออะไรก็เชื่อไปไม่มีใครว่า เธอจะนับถือศาสนาก็ไม่มีใครว่า แต่โอเคส่วนใหญ่เขาว่าแบบนี้ก็คือแบบนี้ถามว่าครูไปบังคับคนที่นับถือศาสนาคริสต์ให้มาทำอะไรแบบนี้ได้ไหมก็แค่พูดคุยกันว่าหนูทำอะไรได้บ้างหรือหนูทำอะไรไม่ได้ ถ้าหนูทำอะไรไม่ได้เช่นศาสนานี้ห้ามทำแบบนี้ครูก็จะเข้าใจว่ามันห้ามทำ เราต้องดูว่าหนูอยู่สังคมไหนด้วย แบบหนูอ่ะก็นู่นอ่ะอยู่อเมริกาอเมริกาเกือบครึ่งประเทศเขาไม่มีศาสนา เขาต้องไปอยู่อเมริกา แต่หนูอยู่สังคมนี้สังคมนี้ก็ทำแบบนี้แต่หนูมีความคิดแบบนี้ก็แค่บอกเขาว่าผมคิดแบบนี้นะครับอาจารย์อาจารย์เห็นว่าไง โอเคถ้าเกิดว่าโอ๊ยก็ตามนั้น ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็อย่างแฟนครูก็ไม่ได้ว่าอะไร
โอเคครับ
ก็ต้องไปบอกอาจารย์เขา เดี๋ยวครูบอกเขาเองเพราะถ้าเธอไปบอกด้วยท่าทางแบบนี้เดี๋ยวก็ การที่เราจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจยอมรับอะไรก็ คุณก็ต้องดูตัวเองด้วยนะบางที อ่ะไปเถอะ เดี๋ยวครูจะบอกอาจารย์เขาเอง